สินค้าที่เป็นเกี่ยวกับ personal color ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องสำอาง
อืม
หรือว่าเสื้อผ้าแฟชั่นเนี่ยอุตสาหกรรมเหล่านี้ก็มีการออกสินค้ามาตอบโจทย์สุดๆ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นสาวสำหรับ autumn summer winter หรือว่า
อืม
spring นั่นเอง แล้วน้องกล้วยล่ะคะเป็นสาวโทนไหน
คิดว่าน่าจะเป็น autumn นะคะ
อ่า
แล้วอย่างพี่จูล่ะคะ
ก็ต้อง winter อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าตอนนี้คำว่า personal color คือเป็นกระแสที่ค่อนข้างจะมาแรงมากๆแบบแบบแซงทางโค้งสุดๆเลยยกตัวอย่างอย่างเช่นสินค้าที่เป็นแบรนด์เครื่องสำอางเนี่ยยกตัวอย่างเช่นแบรนด์ทีเมทนะคะ
สุดๆ จริงค่ะ อืม
ก็จะเป็นแบรนด์น้องใหม่ แล้วก็มีกระแสค่อนข้างที่จะแรงมากๆ ด้วย packaging ที่มีความเรียบง่าย ออกแบบแบบตอบโจทย์สาวๆมากอย่างเช่นตัว
อืม
Blush On อย่างเงี้ยเขาจะออกมาแบบทุก personal color เลย หรือว่าจะเป็นแบรนด์ Into You หรือว่า Flower No เวลาเขาจะออกลิปมาทีเขาจะออกมาเป็นแบบสิบ สิบเฉดสีเลย
อืม
ดีตรงที่ว่าเวลาเขาออกทีเขาจะทำชาร์ตสีมาให้ด้วยว่าเหมาะกับสาว
อืม
undertone ไหน
สำหรับเสื้อผ้านะคะก็จะมีตัวอย่างให้ดูด้วย
อืม
อย่างร้านที่เป็นร้านจีนนะคะ เขาก็จะมีเสื้อผ้าโดยจัดเป็นเซตเป็นลุคให้เลย
อ่ะ อ่ะ
ที่เขาเรียกกันว่า โอโอ
โอ โอที
ทีดี
ดี อ่ะ
Outfit of the Day นั่นเองค่ะสำหรับสินค้าแฟชั่นและความงามค่ะ
ถูกต้องอืมอืม
ที่มีการใส่ความยั่งยืนเข้ามาด้วย
อ่า
อย่างเช่นที่เราพูดไปในต้นคลิปนะคะ ว่าจะมีการใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อธรรมชาติแล้วก็มีการลดการเกิดขยะแล้วก็ใช้วัสดุทดแทนค่ะ
ค่ะ อ่าถูกต้อง อือหือ
หรือจะเป็นในเรื่องของการออกแบบเสื้อผ้าให้มีการใช้ได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะคะ
อ่า
โดยใช้สีสันที่มันสดใสหรือเป็นสไตล์ย้อนยุค
อ่า
เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ นะคะ ที่เราเรียกกันว่า
อืมอืมอืม
วาย ทูเค
โอเค อ่า
Yeah.
อย่างถ้าเสื้อผ้าเครื่องประดับนะคะ โทนสีเนี่ยเสื้อผ้าก็จะเน้นไปในทางสีฟ้า สีม่วง สีชมพูหรือว่าสีพาสเทลนั่นเองค่ะซึ่งอาจจะมีการใส่กราฟิกต่างๆ
อือฮึ
ที่เป็นลายเกี่ยวกับในช่วงปี
อืม
สองพัน
อ่า
นั่นเองค่ะเอาเป็นว่าอะไรที่ฮิตเคยฮิตในอดีตอะกลับมาฮิตอีกครั้งนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ อย่างเสื้อผ้านะคะ ก็มีความเปิดกว้างมากยิ่งขึ้น
อ่า
ไม่ได้จำกัดเพศว่าหญิงหรือชาย มีความยูนิเซ็กมากขึ้นค่ะ
อืม
CTW Cargo.